วิดีโอนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงาน วิธีการก้าวข้ามนะคะหรือว่า สามารถเอาชนะความกลัวของคุณนะคะพลังงานความกลัวที่อาจจะ หลอกหลอนหรือว่ามักจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ คุณจะเอาชนะความกลัวเหล่านั้นได้อย่างไรไพ่จะแนะนำคุณอย่างไรนะคะ การปลีกตัวเก็บตัวนะคะการรวบรวมพลังงานนะคะความสันโดษการเหมือนเรียนรู้ที่จะ ทำให้ พลังงานของคุณนะคะมันมีระดับที่สูงขึ้น การฝึกนะคะการฝึกตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเหมือนได้พัฒนา นะคะพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาใจของตัวเองนะคะพัฒนาความคิดทัศนคติของตัวเอง นะคะ พลังงานของการเหมือนคุณอาจจะทำสมาธิหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่เงียบสงบ สถานที่ที่คุณจะรู้สึกว่าพลังของคุณเนี่ยมันเข้มแข็งได้หรือเป็นที่ที่ช่วยพัฒนาให้คุณนั้นมีพลังงานที่เข้มแข็งมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้น นะคะค่อยๆพัฒนาตัวเอง นะคะ พลังงานของการอ่านการเรียนรู้พลังงานของการเหมือนเอาตัวเองเนี่ยค่ะ ไปฝึกนะคะฝึกทำสมาธิหรือว่า ฝึกที่จะอยู่กับธรรมชาติเข้าใจธรรมชาตินะคะ คุณจะเห็นได้ชัดเลยนี่คือความสันโดษนะคะความสันโดษการปลีกตัวเพื่อไปพัฒนาตัวเองการไปเรียนรู้จักตัวเองให้มากขึ้นพลังงานของการครุ่นคิดไต่ถามค่ะนะไต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรคุณเกิดมาเพื่อสิ่งใดนะคะอะไรคือแรงกระตุ้นหรือแรงบันดาลใจในการผลักดันหรือทำให้คุณมีไฟหรือรู้สึกอยากที่จะขับเคลื่อนหรือจะทำอะไรบางอย่างก็ตามเนาะที่อาจจะเป็นการสานฝันนะคะ นี่พลังงานของความเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน เชื่อมั่นในเส้นทางที่บางครั้งคุณก็อาจจะไม่ได้เลือกหรอกแต่ว่า คุณไม่มีทางเลือกนะคะ คุณอาจจะเหมือนต้องเป็นไป ต้องเดินไปตามโชคชะตาหรือสิ่งที่บางครั้งถูกกำหนดมา แต่คุณเชื่อไหมคะว่านั่นคือเส้นทางที่ ใช่ ถ้าคุณมั่นใจ ถ้าคุณเชื่อใจตัวเอง ถ้าคุณมีศรัทธาในตัวเอง ใครไม่เชื่อช่างเขา เราเชื่อในตัวเราเองนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานของการเชื่อมั่น นะคะ ค่อยๆนะคะ มองเห็นคุณค่าในตัวเอง มองเห็นประสิทธิภาพในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวตนของคุณว่าคุณจะสามารถ เดินต่อได้อย่างมั่นใจ นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้เนาะ ผลลัพธ์และความสำเร็จเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่การเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นโดยที่มันไม่มีอะไรเลย เริ่มต้นต้องใจล้วนๆด้วยนะคะ เพราะนั้น ใจของคุณความเชื่อมั่นในตัวเองสำคัญมากๆ ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ตาม อย่าให้เขาเหล่านั้นมามีอิทธิพลต่อเรานะคะ ให้คุณเต็มที่ไปนะคะ support ตัวเองก่อนเลยเป็นอันดับแรก นะคะ พลังงานที่คุณอาจจะต้องลองสังเกต ตัวเองด้วยนะคะ ความกลัวเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นเพราะอะไร เราอาจจะลองนึกนะ ซึ่งเชื่อว่า ทุกคนนะคะมีความกลัวนะ แต่เราจะรับมือยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องลองสังเกตความกลัวนั้นๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณกลัวอะไร คุณกลัวเพราะอะไรสาเหตุ หรือสิ่งที่มากระตุ้นแล้วเพิ่มให้เกิดความกลัวเหล่านั้นนะ บางทีเราอาจจะต้องค่อยๆแกะไปทีละเปราะ ค่อยๆดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร มันมีสัญญาณ มันมี ปัจจัยอะไรที่เข้ามาซ้ำเติมเข้ามาตอกย้ำ หรือว่าเข้ามาทำให้ความกลัวนี่มันยิ่งเข้มข้นมากขึ้น นะคะ และปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าพลังงานของการมองเห็นตัวตนมองเห็นตัวเอง นะคะ คุณต้องใช้เวลาจริงๆในการที่จะอยู่กับตัวเอง เรียนรู้รู้จักตัวเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการที่เหมือนเราจะต้อง พยายามสังเกตอะสัญญาณทั้งกายและใจนะคะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ นะคะ บางทีเราอาจจะละเลยไม่ได้สังเกตหรือมองไม่เห็น นั่นก็อาจจะทำให้บางครั้งอะค่ะ พอเราไม่ได้รู้จักหรือว่าเข้าใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามากพอ มันก็อาจจะทำให้เราอะ ไม่มั่นใจ หรือมันอาจจะทำให้เราเกิดความไขว้เขว นะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็ถูกครอบงำได้เนาะ ถูกครอบงำได้นะจากความกลัวเนาะ จะชนะความกลัวได้อย่างไร ความกลัว บางทีคุณก็อาจจะต้องหาที่ยึดเหนี่ยวนะคะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ที่อาจจะช่วยให้คุณนั้นหนักแน่นมากขึ้นได้นะคะ พลังงานที่ คุณอาจจะ มีที่ยึดเหนี่ยวเป็นเป้าหมายก็ได้ค่ะ เป็นเป้าหมายขีดเขียนไว้เลยว่า คุณต้องการอะไรในชีวิต คุณอยากได้ความมั่นคงแบบไหน คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร นะคะ แล้วแน่นอนเมื่อเป้าหมายของคุณมีชัดเจน ระหว่างทางของคุณเนี่ย ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ผ่านไปอ่ะ ถ้าไม่สู้กับสิ่งเหล่านั้น แล้วเราจะ ประสบความสำเร็จได้ยังไง จริงๆมันก็เป็นเรื่องง่ายๆพื้นฐานใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราแบบมีเป้าหมายชัดเนาะ เราลุยเรามั่นใจว่า เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะต้องทำให้ได้ เพราะนั้นเนี่ยแหละค่ะ มันคือสิ่งที่จะช่วยนะคะ ทำให้คุณน่ะอยู่เหนือความกลัว มากกว่าที่จะปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำคุณนะคะ พลังงานที่คุณจะเห็นถึง นักสู้ พลังงานใบนี้คือเป็นสถานการณ์ไม่ว่าจะลำบากยากเข็ญแค่ไหน แต่ก็จะพยายามดันด้น พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาตัวรอด เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมาย หรือคือแสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่า บางครั้งชีวิตอ่ะ มันก็ต้องไปต่อนะคะ ชีวิตมันต้องไปต่อ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า นะคะ เพราะฉะนั้นมันคือพลังงานของความพยายาม เพราะนั้นถ้าเกิดคุณปลุกนะคะ ปลุกพลังงานเหล่านี้ขึ้นมาได้ ปลุกพลังงานของ ความเป็นเหมือนนักสู้แม้ร่างกายใจมันจะบอบช้ำหรือว่าหนักหน่วงสักแค่ไหน พลังงานในตัวของคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่ามากนะคะ แล้วก็ support ได้ด้วยไพ่ที่ว่าจะกลัวอะไรในเมื่อคุณน่ะ เป็นคนที่เอาการเอางานเป็นคนขยันและละเอียดอ่อนขนาดนี้ คุณเป็นคนที่แบบ มีจิตใจที่หนักแน่นและมั่นคง คุณเป็นคนที่มีความมุมานะอดทน เป็นคนที่จดจ่ออยากได้อะไรก็เหมือนเป็นคนที่ฉันจะต้องทำให้ได้นะคะ แล้วเหมือนเป็นคนที่แบบใส่ใจอะค่ะ ใส่ใจในรายละเอียด มันเป็นพลังงานของคนที่มากไปด้วยฝีมือ เพราะนั้นคุณจะทิ้งสิ่งที่ล้ำค่าเหล่านี้ไปได้ยังไง นะคะ แน่นอน นำมาใช้ การนำมาใช้ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือการใช้ชีวิตต่อไปที่เนี่ยแหละค่ะ เป็นการ support ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่น ในความหนักแน่นของคุณนะคะ แล้วคุณจะสามารถเอาชนะความกลัวได้